เนื้อหาในส่วนสุดท้ายนะคะของบทนี้จะว่าด้วยเรื่องผลที่เกิดจากการเข้ามาแทรกแซงของรัฐบาลนะคะ หรือเราจะพิจารณาว่าเมื่อรัฐบาลเข้ามาดำเนินนโยบายต่างๆในระบบเศรษฐกิจจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ผลกระทบดังกล่าวที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ เราจะเป็นการวิเคราะห์ผลของการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่เกิดขึ้นต่อระบบเศรษฐกิจโดยใช้เครื่องมือหลักก็คือ demand กับ supply นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลที่เข้ามาแทรกแซงในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ในเนื้อหาของวิชาไมโครเราจะว่าด้วยการเข้ามาแทรกแซงของรัฐโดยใช้นโยบายหลักๆก็คือเรื่องราคาที่เราเรียกว่า price control นะคะ price control ที่ครูจะพูดถึงนะคะก็คือ maximum price ก็คือการกำหนดราคาขั้นสูงนั่นเอง จริงๆแล้วนโยบายเรื่อง price control มีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น minimum price maximum price หรือแม้แต่นโยบายทางด้านภาษีนะคะ นโยบายเหล่านี้เป็นนโยบายที่รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะคะ ในเนื้อหาของบทนี้ครูจะพูดถึงเพียงแค่ maximum price เท่านั้นนะคะ ส่วน minimum price หรือ tax นะคะ นักศึกษาลองกลับไปทวนในวิชาไมโคร 1 ดูนะคะ การใช้นโยบายการกำหนดราคาขั้นสูงหรือ maximum price คืออะไรนะคะ เพื่อให้เข้าใจถึงนโยบายการกำหนดราคาขั้นสูงที่ง่ายขึ้นนะคะ ครูจะลองพิจารณาตลาดสินค้าสักหนึ่งสินค้านะคะ นั่นคือตลาดไข่ไก่นะคะ ให้แกนตั้งคือราคาแกนนอนคือปริมาณนะคะ อุปสงค์ของไข่ไก่ สะท้อนด้วยเส้น demand สีน้ำตาลตามรูปกราฟนะคะ อุปทานไข่ไก่สะท้อนด้วยเส้น supply สีเขียวตามรูปกราฟนะคะ ดุลยภาพในตลาดไข่ไก่เกิดขึ้นที่จุด E1 star ราคาดุลยภาพของไข่ไก่ตกอยู่ที่ฟองละ 7 บาทนะคะ ปริมาณดุลยภาพที่ซื้อขายกันในตลาดอยู่ที่ 10,000 ฟองนะคะ ถ้าต่อมานะคะ รัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูง ราคาขั้นสูงคืออะไร ก็คือการกำหนดราคาที่ผู้ผลิตและผู้ซื้อไม่สามารถซื้อขายกันสูงกว่าราคาที่รัฐบาลกำหนดไว้นะคะ เช่น รัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงที่ 9 บาท การกำหนดราคาขั้นสูงที่ 9 บาทหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคไม่สามารถซื้อขายไข่ไก่ในราคาที่สูงกว่า 9 บาท ถูกไหมคะ ซื้อในราคา 8 บาทได้ไหมคะ ได้ ซื้อในราคา 10 บาทได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ในกรณีที่รัฐบาลกำหนด maximum price ที่ 9 บาท จะไม่สามารถซื้อขายไข่ไก่ในราคาที่สูงกว่า 9 บาทได้นั่นเอง แต่ซื้อต่ำกว่า 9 บาทได้ไหม ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อรัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงที่ 9 บาท ณ ราคา 9 บาท อุปสงค์อยู่ที่จุด A ถูกไหมคะ อุปทานอยู่ที่จุด B อุปทานมากกว่าปริมาณอุปสงค์ เกิด excess supply เกิดขึ้น กลไกราคาปรับตัวลดลง ถ้า ซื้อขายกันที่ราคา 8 บาท เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้เพราะ 8 บาทไม่ได้สูงกว่า maximum price เพราะฉะนั้นราคาจะปรับตัวลดลง ณ 8 บาทก็ยังเกิด excess supply อยู่ถูกไหมคะ เมื่อเกิด excess supply กลไกตลาดก็จะทำงานต่อ จนท้ายที่สุดราคาก็จะวิ่งเข้าสู่ราคาดุลยภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อรัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงที่อยู่สูงกว่าราคาดุลยภาพ ราคาที่รัฐบาลกำหนดจะไม่ส่งผลต่อราคาตลาด ราคาตลาดในที่นี้ก็คือ 7 บาท การซื้อขายก็ยังคงเป็นราคาดุลยภาพเหมือนเดิม การกระทำดังกล่าวของรัฐบาลเราเรียกว่าราคาที่รัฐบาลกำหนดเนี่ยไม่ส่งผลต่อราคาตลาดหรือ price ceiling มันไม่ binding นั่นเองนะคะ ถ้านักศึกษาไปอ่านในหนังสือพิมพ์ใดเขาจะใช้คำว่า price ceiling is not binding นะคะคำว่า price maximum อีกชื่อหนึ่งก็คือเพดานราคาหรือว่า price ceiling นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ นักศึกษาไม่ต้องตกใจนะคะ ในทางตรงกันข้าม ถ้ารัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงที่ต่ำกว่าราคาดุลยภาพ เช่น ถ้ารัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงณระดับราคาที่ 4 บาท ซึ่งเป็นระดับราคาที่ต่ำกว่าราคาดุลยภาพ การที่รัฐบาลกำหนดราคาขั้นสูงที่ 4 บาทหมายความว่าอะไรคะ ผู้ผลิตและผู้บริโภคห้ามซื้อขายไข่ไก่ในราคาที่สูงกว่า 4 บาทถูกไหมคะ ดังนั้นถ้ามีการซื้อขายไข่ไก่กันที่ราคาฟองละ3บาท50 สตางค์สามารถเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ถูกไหมคะ แต่ถ้ามีการซื้อขายไข่ไก่กันที่ฟองละ 6 บาทตอนนี้เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะผิดกฎหมายแล้วนะคะ ตอนนี้ซื้อขายกันแพงกว่าราคาขั้นสูงที่รัฐบาลกำหนด ผิดกฎหมายไม่สามารถกระทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อขายไข่ไก่นะตอนนี้ที่เป็นไปได้ก็คือซื้อขายที่ราคาไม่เกิน 4 บาทนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการซื้อขายไข่ไก่กันที่ราคาขั้นสูง 4 บาทคืออะไร เราจะเห็นได้ว่าณราคา 4 บาทเนี่ยปริมาณอุปสงค์เท่ากับ QD ถูกไหมคะ ปริมาณอุปทานเท่ากับ QS เพราะฉะนั้นณระดับราคา 4 บาท เกิด excess demand เกิดขึ้น เมื่อเกิด excess demand ตอนนี้กลไกราคาปรับตัวให้สูงกว่าราคา 4 บาทได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วถูกไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ซื้อขาย 5 บาท 6 บาท 7 บาท ผิดกฎหมายทันทีนะคะ สามารถไปร้องเรียนกับตำรวจได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อขายราคาไข่ไก่ที่สูงสุดก็จะอยู่เพียงแค่ 4 บาทเท่านั้น เราจะเห็นได้ว่าการกำหนดราคาขั้นสูงที่อยู่ต่ำกว่าราคาตลาด จะทำให้ราคาที่ซื้อขายจริงเนี่ยไม่ใช่ราคาดุลยภาพ เพราะฉะนั้น การกำหนดราคาขั้นสูงดังกล่าวจึงมีผลต่อราคาตลาดนั่นเอง เนื้อหาในบทที่ 2 ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ